เฮ้ยใครมาใครมา โอ
เดี๋ยวของงีบก่อน้สักนิดหนึ่ง
ใครมาใครมาใครมา
เออ เดี๋ยวของมันมากูก็จะเข้า
ใครมาเนาะ
เราอัดยายกินขนมยาย
แม่เอ็ดมินหรือเปล่าใช่ไหม ใช่รถแม่หนูไหม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ใช่
อ้าวหนูจำได้เหรอคะ ฮะ
ใช่ใช่ใช่รถแม่หนู
เอาดูซิเปิดดูซิเปิดดูซิ
ใช่อยู่
ก็เห็นมันเป็นสีขาวเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่ไปดูแล้วแม่มาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
แล้วพี่เสือ
ฮะ
ไม่ใช่รถแม่หนู
อ้าวหนูจำได้เหรอ
รถแม่หนูไง
ไหนไปเปิดดูซิใช่พี่เสือหรือเปล่า
ไปดูซิไปดูซิ
ไปดูซิใช่ลุงเสือหรือเปล่าฮะ
ยา มันจะให้เราได้แปดนาทีมันค่อยลง
เออเออ ให้มันอยู่ในนั้นแหละค่อยจะได้คลิปปัง
เกิดอะไรขึ้น
เออไม่ต้องลงมานะเอาเอาเอา
มันมามันถึงไม่ลง
อย่าอย่าอย่าลงมาอย่าลงมา
เอา
โอ้ยอ้าวทำไมไม่ถอดหมวกล่ะ
โอ้โหน้อง ทำไมหนูจำได้ล่ะลูกว่าไม่ใช่รถแม่หนู
ถอดหมวกแม้เขาจะได้เห็นทรงผม
ทำไมนะ
เขาบอกว่าไม่ใช่รถแม่เขาเขาบอกรถ
เมื่อคืนแล้วใครให้ตังค์
ลุงเสือเขาบอก
ทนายสักกริน
ไหนถอดหมวก
คุณลุงทนายให้
ดูทรงผมหน่อยสิ
ไหนไปตัดร้านไหนผมอ่ะ
เป็นยังไง
ไปตัดร้านไหนจะได้ไปตัดด้วย
ได้ข่าวว่าตัดหกสิบบาทบอก
โอ้โห
พี่เสือไม่เท่าไหร่ดูอีกคนหนึ่งซะก่อน
โอ้โห
ไหนไหนโอ้
เอาหมวกออกสิจำไม่ได้เลย
โอ้ยเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว โอ้โห
เฮ้ย แต่เมื่อกี้คนพ่อบ้านมานั่งรอหน้ากู
โอ้โหทรงใหม่ด้วย อุ้ยหน้าเปลี่ยนไปอุ้ยสาวที่ไหนเนี่ย
ดิ โอ้เดี๋ยว
หน้าเรียวเล็กลงเยอะเลยนะ
โอ้ย อืม
สีสีผมของใครรู้ไหม
เอาเปิดหมวกเปิดหมวกไหม
แอนรู้ไหม
เออ
ชาลอตมิสแกรน
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห สวยจริง
หัวดอนเลยอะ
หัวดอด สีผมก็
เปลี่ยนไปเป็นคนละ
ไพลิน
ใหม่
คนเลยนะเนี่ย
จำป้าปูได้ไหม
เออสวยจริง
โอ้ย
ไปทำร้านไหนเนาะเนี่ย
จำป้าปูได้ไหม
โอ้
สวยไหมป้าปูสวยไหม
ยสี่
ทำไมหัวดอนเลยนะ
ปะพุเป็นไงปะพุทรงผมไหมสวย
เออ
เป็นยัง
ไหมลูก
สีผมสวยตัวนี้สีผมสวย
ไงไพลิน ไพลินเป็นยังไง
ไพลินบอก
ผ่านไหม
เอ้า
ไพลิ
ไพลินบอกจำไม่ได้แล้ว
น มาบอกหน่อยแล้ว
สวยใช่ไหมปะพุทำให้
อืม
สวยสวยสวย
สวยใช่ไหม บอกปะพุสวยเลยเดี๋ยวปะพุพาไป
โทร
ได้เลยเหลือคุณ
ฮะ
ไม่ไป
อะไรนะ
ไม่ไป
ใครมาส่งเนี่ยฮะ
อืม
เบ๊ะ
ใครมาส่ง
อืม
มามามาถ่ายคู่ซิมาสวยเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
เร็วๆจะพาไปกินไอติมเนี่ย
สวยเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ไม่
เร็วๆเร็วๆโอ้ตายละ
เอามาถ่ายกับลุงลุงก็ตัดผมใหม่มาดูสิ
ทรงใหม่ทรงใหม่
เน่เน่เน่มาดูดิประชัน
เอ๊ะเหมือน
มาดูแล้ว
ผมใหม่ดิ
ใครเนาะดารา
ทำสีด้วยบ่ทำสีด้วยใช่ไหม
อ้าวยังไม่เข้าใจเลย
ดารานี่เหมือนใครเนาะ
เออ
ทำสีผมของชาลอตเลยนะเนี่ย
เอ้า
โอ้โห
โอ้โ
ชาลอต
เอ้าโอ้โหเปิด
ห
เพชรคู่
เปิดแล้ว อือหือ
เอานั่งคู่กันครับ
สองคู่
นั่งคู่กัน
สองคู่หูหายไปสาม
เอาเอานั่งคู่นั่งคู่อ้าว
โอ้โทษ
หายไปสามชั่วโมง
หาย หายไป
เอาจะ
สาม
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรา
ไปนู่น
ชั่วโมง
ก็สองคู่หู
ว่ามันย้อนแสง
เออมันย้อนแสง
ไม่สวยเลย
มันย้อนแสงมันย้อนแสง
เดี๋ยวเราก็สองคู่หูไปทำกันนะ
อ้าว
มันย้อน
ไป ไปทำ
ทำสวยก่อนปีใหม่
เนี่ย อ่า
สองคู่หูเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้จะให้ค่อยไปนั่งเป็นเพื่อนค่อยก็เลยไม่ไป
โอ้
ตอนแรกอะป้าไทยบ้านว่าว่าจะไป
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ดอกไม้ สวยจังเลยค่ะ นี่นะคะ ดูดูดู ดูดอกนี้นะคะ ขอมอบดอกไม้ดอกนี้ให้กับ เอฟ ซี นะโอ้ย นี่เอามา สามดอกเลยทีเดียวนะคะ เอฟ ซี ทำอย่างไร ทำอย่างไรมันถึงจะสวยนะ สวยไหมคะ สวยไหม อืม อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ดอกใหญ่มาก แล้วคนสวยไหมคะ คนดูแลดอกไม้นะคะนี่ สวยจริงค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะนี่ ดอกนี้ก็สวยค่ะ อุ้ย ดอกนี้ก็สวยค่ะ นี่ ดอกนี้ก็สวย สวยทุกดอกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็จะมาช่วยกัน ขนของนะคะ
กดให้เราบอกพี่เสือ
คนมาเลย
เอานั่นในกดน้อยๆนะ นี่
อ้าวมันล็อกรหัสแล้ว
สองศูนย์หกเจ็ดศูนย์ห้าอย่าเพิ่ง
สอง ศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ห้า วิดีโอ
สโลโมชั่น เอาหมดแล้ว ไปต่อ
อันนี้อะไร
นี่แหละที่คำถามเอาเอาเอานี่
อ๋อ
รับต่อไปพี่จะได้เข้า
อันนี้คืออะไร ไปไปไปให้เขาเหรอ
นี่แหละที่คำถาม
หมดแล้วเหรอ
ไปให้ไปรษณีย์บ่
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไม่อันนี้รับมาจากไปรษณีย์นะปุ๊
อ่ะ หมดซะแล้ว
อย่าเพิ่งถาม
อันนี้รับจากไปรษณีย์นะ
เอาไปส่งไปที่นี่
หมดซะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เตรียมไปส่งของ
ไปเราจะไปส่งของกันนะคะ ได้นะคะ เสือกับปุ๊ก็จะไปส่งของให้ป้านะคะ โอ้ยบรรยากาศตอนเที่ยงนะคะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ไปแล้วนะคะสองคู่หู สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็
เรามาใช้คนละครึ่ง
มาใช้บัตร สวัสดิการนะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะ แม่ดาก็ไม่ค่อยได้ออกมาเนาะตอนแรกว่าจะไปใช้ที่บ้านเนาะมันจึงไม่ต้องหอบหิ้ว ก็จะออกมาหาซื้อยาสีฟันนี่แหละค่ะ ของใช้ที่จำเป็นนะคะ ยาสระผมนะคะ ยาสีฟัน ยา ย้อมผม ยาสีฟัน ยาสีฟันได้แล้วก็จะเป็น ยาสระผม ซันซิล ไม่ได้อยากได้แฟชั่นแต่มันไม่มีเนาะ เป็นแบบโบราณโบราณนะ ใส่แป้งอันนี้ ก็ครีม ผงซักผ้า ดูของป้าไทยบ้าน ผงชูรส อยากจะเอาน้ำมัน ขวดหนึ่ง นี่แหละค่ะผงซักผ้านะคะ สำคัญเนาะใช้เยอะ ได้กลับแล้ว โอ้ของไม่ได้มันหนักไงมันหิ้วไม่ไหวก็เลย
นี่เหรอ
ใส่รถเลย
เลยอะไร ก็เลยอะไร
ก็เลยใส่รถเลยไง พอได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์มามันก็ร้องเรียก อ้าวฟางก็ยังไม่หมดนี่นะ ฟางก็ยังเต็มอยู่เลย ดูถังน้ำ กินเลยนี่ อืม มันมาค้นหาอะไร ค้นหาอะไร อย่าเหยียบกะละมังสิ เดี๋ยวก็แตก ว่าไงบุญรอด
อ่ะ
ใครมาเนาะ
โอ้นักเรียนกลับมาแล้วนักเรียน
มาขายอะไรคะ
สวัสดีค่ะมาส่ง
สวัสดีค่ะ
มาส่งหลานมาส่งหลาน
อ๋อ มาส่งหลาน
ถ้าแม่ไปส่งหนูเหรอ
อุ้ยเดี๋ยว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 เมื่อคืนเซอร์ไพรส์อ่ะ ใครเซอร์ไพรส์ได้ตังค์ด้วยอ่ะ
มาแบ่งเบดากินหน่อยเลยไอติมนะ
แบ่งแบ่งป้าแอนกินด้วยจริง
ไอติมแบ่งเบดากินด้วย
เอาเอาอาจจะถอยไปไหนทางขยะอยู่ทางโน้นนะลูก
ถ้าแม่อยากจะไป
มากลับมากลับมากลับมา
ร้านกินข้าวร้านอาหารกับหนูเนี่ยแม่ต้องรอเพราะว่าไม่ต้องกลับมา
อ่าไม่ดังเหรออ๋อ อันนี้ลูกมานี่
เมื่อคืนเมื่อคืน
ให้เบดาซิมหน่อยสิอร่อยไหม
เมื่อคืนเขาบอกว่าไปไปอยากไปกินอยากไปกิน
ไอติมอร่อยไหมลูกไหนซิมหน่อยสิคะ
อยากไปกินได้ไปจริงๆเลย โอ้โห
ถ้าอยู่นี่เด้อ
ซิมหน่อยซิมหน่อย
ฮะ อ่าไม่เป็นไรอยู่กับสวนี่แหละ
มันมีอันนั้นดอกค่ะมันจะอยู่นะ
เอออยู่กับสวนี่แหละอ่ะ
อยู่กับเบดาไหม
อยู่นี่แหละเออแม่อยู่
อยู่กับเบดาไหม
แม่ป้านะลูก
นี่แหละ
อันนี้เร็ว
bye bye เบ๊ยัง bye bye เบ๊ยัง
อันนี้เร็ว
bye bye
สวัสดีค่ะหรือยัง
มาทางนี้เร็ว
อาเบ๊ก็จะไปสานตะกร้าต่อแล้วอาเบ๊น่ะ
มาให้อาหารจำปีเร็ว
โอ้อ๋อกำลังสานอยู่นะ เอฟ ซี
ไปล้างโต๊ะไปเดินหลังบ้านไป
มาก
แล้วก็จะปาสั่ง
หลังบ้านมีน้ำลูกไป
อ๋อไทยบ้านจำปาสั่งบอก
ฮะ
จะไปล้างตรงนั้น
อุ้ยสีม่วงทำไมสวยจังเลย
ไปล้างตรงไหนคะ
ล้างตรงนี้มีน้ำอยู่
โอ้โหใจติดต่อได้นะ
ไหนตรงตรงไหนลูกไปล้างตรงไหน
เออติดต่อมาได้เลยนะคะจ้ะ
ในโอ่งนั่นไง
สวยมากผีเสื้อสีม่วงสีเขียวนั้นเสร็จแล้วบ่หน่อย
เชียร์เสร็จแล้วเขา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 ฝากไป
โอ้สีเขียว
ลงสแลกให้
อื
โอ้งามงามงาม
ม จานตะกร้าสวย
เอสเอ็นเอสเอ็นก็สนับสนุนอยู่นะเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยอยู่ในตู้เอาไว้โชว์
อันที่ระลึกวันปู่ปริจิตแต่พระเธอสารเธอได้หกเกตอันนี่ละ
โอ
ตอนนั้นน่ะ
้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่นี่ได้จัดไหมปีใหม่อ่ะ
สารที่เป็น ที่ไม่บอก
จ้ะปีใหม่ที่หมู่บ้านเขาได้จัดไหม
ที่เดินสามเด้อเขาจัดกันเดินสามเมื่อสามค่ำ
อ๋อ
อ๋อ เดินสามองค์ใหม่สามคำ
เดือนสามนู่นน่ะ
เป็นบุญกองข้าวบ่
บุญก็เข้านา
มีหน้าบอก
เพราะเดินเมษา
อ๋อเดือนเมษาบุญกองข้าว
เมษา อ๋อปีใหม่บ่ได้จัดเลย อ๋อ
ถ้าพี่น้องขึ้นมาขึ้นมาจากกรุงเทพ
โอ้ค่ะคือบ้านใครบ้านมัน
เมษา แม่ป้อไม่อยู่นะ
ไปล้างมือไปล้างมือ
ไปล้างมือ
พี่นายถังขยะนะลูกมันจะทิ้งถังขยะมา
อ่ะไปกินไอติมก่อน
ทิ้งถังขยะเด้อ
โอ้ยคือสิเหมือนอีแม่เนาะเออนะทำไมเหมือนแม่ป้อมแท้ เนี่ยลูกแม่ป้อมนี่ก็เหมือนแม่ป้อมจริงๆเลยนะ เออไปไหนกันมาเนี่ยสองสวเนี่ย
เอามาแบ่งเบดาหน่อยเร็ว
ฮะ
แบ่งเบดากินหน่อยเร็ว
อ๋อ ไปช่วยคนอื่น
เร็ว
มันจะหมดเกตแล้ว
ฟังน่าจะเหลือเยอะอยู่
ไม่กินเหรอ
ใช่มันไม่ชอบ
มันกินไม่มันกินไม่เป็นเหรอ
น้องไพลิน
อ๋อ กินไม่เป็น
เมื่อคืนใครให้ตังค์ซื้อขนมอ่ะ จำชื่อได้ไหม
เอฟซีบอกดิเอฟ ซี
จำชื่อได้ไหม
จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าเอฟ
จำชื่อใครคะ
ซี
พี่พี่อะไรคุณคุณทนายอะไรคะ
ไม่เสีย
เขาบอกว่าลุงเสือ
อ๋อ
ลุงเสือเป็นคนมอบเนาะ
ลุงเสือเป็นคนมอบ
คนก็ว่าลุงเสือ
อ๋อรู้ไหมเจ้าของจริงเงินจริงชื่ออะไร ฮะขอบคุณคุณทนาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ฮะ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อื
สวัสดีค่ะ
ม
ใครมาเนาะ
โอ้นักเรียนกลับมาแล้วนักเรียน
มาขายอะไรคะ
สวัสดีค่ะมาส่ง
สวัสดีค่ะ
มาส่งหลานมาส่งหลาน
เมื่อคืนก็กินไอติม
อ๋อมาส่งหลาน
ถ้าแม่ไปส่งหนูน่ะ
อุ้ยเดี๋ยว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 เมื่อคืนเซอร์ไพรส์อ่ะ ใครเซอร์ไพรส์ได้ตังค์ด้วยอ่ะ
มาแบ่งเบดากินหน่อยเลยไอติมน่ะ
แบ่งแบ่งป้าแอนกินด้วยจิ
ไอติมแบ่งเบดากินด้วย
เอาเอาอาจจะถอยไปไหนทางขยะอยู่ทางโน้นนะลูก
ถ้าแม่อยากจะไป
มากลับมากลับมากลับมา
ร้านกินข้าวร้านอาหารกับหนูเนี่ยแม่ต้องรอเพราะว่าไม่ต้องกลับมา
อ่ะไม่ดังเหรอ อ๋อ อันนี้ลูกมานี่
เมื่อคืน
ไอเบดาซิมหน่อยสิอร่อยไหม
เมื่อคืนเขาบอกว่าไปไปอยากไปกิน
ไอติมอร่อยไหมลูกไหนซิมหน่อยสิคะ
อยากไปกินได้ไปจริงๆเลย โอ้โห
ถ้าอยู่นี่เด้อ
ซิมหน่อยซิมหน่อย
ฮะ เออไม่เป็นไรอยู่กับสวนี่แหละ
มันมีอันนั้นดอกค่ะมันจะอยู่นะ
เอออยู่กับสวนี่แหละอ่ะ
อยู่กับเบดาไหม
อยู่นี่แหละเออแม่อยู่
อยู่กับเบดาไหม
แม่ป้านะล้วน
นี่แหละ
อันนี้เร็ว
bye bye เบ๊ยัง bye bye เบ๊ยัง
อันนี้เร็ว
bye bye
สวัสดีค่ะหรือยัง
มาทางนี้เร็ว
อาเบ๊ก็จะไปสานตะกร้าต่อแล้วอาเบ๊น่ะ
มาให้อาหารจำปีเร็ว
โอ้ อ๋อกำลังสานอยู่นะ เอฟ ซี
ไปล้างโอ่งไปเดินหลังบ้านไป
มาก
แค่มันจะปลาสั่ง
หลังบ้านมีน้ำลูกไป
อ๋อไทยบ้านจำปาสั่งบอก
ฮะ
มันจะไปล้างตรงนั้น
อุ้ยสีม่วงทำไมสวยจังเลย
ไปล้างตรงไหนคะ
ล้างตรงนี้มีน้ำอยู่
โอ้โหใจติดต่อได้นะ
ไหนตรงตรงไหนลูกไปล้างตรงไหน
เออติดต่อมาได้เลยนะคะจ้ะ
ในโอ่งนั่นไง
สวยมากผีเสื้อสีม่วงสีเขียวนั้นเสร็จแล้วบ่นั่น
เสร็จแล้วเขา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 ฝากไป
โอ้สีเขียว
ลงสแลกให้
อื
โอ้งามงามงาม
ม จานตะกร้าสวย
เอสเอ็นเอสเอ็นก็สนับสนุนอยู่นะเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยอยู่ในตู้เอาไว้โชว์
อันที่ระลึกวันปู่ปริจิตแต่พระเธอสารเธอได้หกเจ็ดอันนี่ละ
โอ
รอบนั้นนะ
้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่นี่ได้จัดไหมปีใหม่อ่ะ
แต่นี่เป็น ที่ไม่บอก
จ้ะปีใหม่ที่หมู่บ้านเขาได้จัดไหม
ที่เดินสามเด้อเขาจัดจ้ะเดินสามเมื่อสามค่ำ
อ๋อ
อ๋อ เดินสามองค์ใหม่สามคำ
เดือนสามนู่นน่ะ
เป็นบุญกองข้าวบ่
บุญก็เข้านา
มีหน้าบอก
เพราะเดินเมษา
อ๋อเดือนเมษาบุญกองข้าว
เมษา อ๋อปีใหม่บ่ได้จัดเลย อ๋อ
ถ้าพี่น้องขึ้นมาขึ้นมาจากกรุงเทพ
อ๋อค่ะคือบ้านใครบ้านมัน
เมษา แม่ป้อไม่อยู่นะ
ไปล้างมือไปล้างมือ
ไปล้างมือ
พี่นายถังขยะนะลูกมันจะทิ้งถังขยะมา
อ่ะไปกินไอติมก่อน
ทิ้งถังขยะเด้อ
โอ้ยคือสิเหมือนอีแม่เนาะ นะทำไมเหมือนแม่ป้อมแท้ เนี่ยลูกแม่ป้อมนี่ก็เหมือนแม่ป้อมจริงๆเลยนะ เออไปไหนกันมาเนี่ยสองสวเนี่ย
เอามาแบ่งเบดาหน่อยเร็ว
ฮะ
แบ่งเบดากินหน่อยเร็ว
อ๋อ ไปช่วยคนอื่น
เร็ว
มันจะหมดเกตแล้ว
ฟังน่าจะเหลือเยอะ
ไม่กิน
ไม่กินเหรอ
อยู่
ใช่มันไม่ชอบ
มันกินไม่มันกินไม่เป็นเหรอ
น้องไพลิน
อ๋อ กินไม่เป็น
เมื่อคืนใครให้ตังค์ซื้อขนมอ่ะ จำชื่อได้ไหม
เอฟซีบอกเอฟ ซี
จำชื่อได้ไหม
จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าเอฟ
จำชื่อใครคะ
ซี
พี่พี่อะไรคุณคุณทนายอะไรคะ
ไม่เสีย
เขาบอกว่าลุงเสือ
อ๋อ
ลุงเสือเป็นคนมอบเนาะ
ลุงเสือเป็นคนมอบ อ๋อรู้ไหมเจ้าของจริงเงินจริงชื่ออะไร
ผมจะว่าลุงเสือ
นะขอบคุณคุณทนาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ฮะ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อื
สวัสดีค่ะ
ม